วันนี้เรามาเที่ยวสวนลำไยของตาต้าแบตเตอรี่
<laughs> ตาต้าแบตเตอรี่ ไหนดูดิ โอ้ ปีนี้ทำไมลำไยเยอะจังเลย ปีนี้ลำไย
อยากปีนอะ
ไหนลูก
ปีน
ใครสนใจครับ จับจองมาได้ครับ ปีนี้ออกนักแน่นอนครับ เดิน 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 เดินไปละ เดิน เดินไปปุ้นนะ เดิน เดินไป ทัวร์ไปปุ้น มานี่ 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 เดิน เดินมาตรงนี้กันลูก ฮักกี้ ไป เดินไป
ตาต้าอยู่ไหนแล้ว
ตาต้าปุ้นละ ตาต้าเปิ้นก่ำลังนี่หยังโม่พ่นหยังโม่นี่ โอ้ ปี๋นี้ออกนักตะลูดอกละ เยอะมาก
ตาต้า เอามาอย่างนั้น
รดน้ำต้นลำไยเยอะลูก โอ้ ปี๋นี้ออกงามตะลูดอกละ เด็ดไหนลูก มันบ่ใจ้ออกแต่ละ มันบ่ใจ้โตแต่ละ ฟังด้วยนะลูก มันบ่ใจ้โตด้วยนะ โอ้ ปี๋นี้คึมากครับ ปี๋นี้สวนออกเยอะมาก ดู อื้อหือ โอ้โห เยอะมากครับ ครับ มาแอ่วสวนลำไยครับ โอ้โห ตาต้า ปี๋นี้คึขนาดเลยครับ น้องโฮม ออกทุกต้นนะครับ ปี๋นี้ โอ้โห ปี๋นี้ออกทุกต้นนะครับ ดูครับ ไปเด็กๆ ไป ไป เดี๋ยวสักกำเฮาก็ต้องกลับ ห้ามเนี่ย นานๆ โห แม่ บ่ดีไปทำลูก มันบ่จะใหญ่เด้อแล้วลูก ผ่อหมานั่นก็ โอ้ ดูหมานะ ดูหมาถ้าอย่าหิวน้ำละ โอ้โห โอเคครับ นี่มาเยี่ยมชมสวนลำไย มา มาปิดคลิปกัน อ่ะ เด็กๆ อ่ะ เอาน้องโฮมเร็ว
ครับ บ๊ายบาย
คนไหนสนใจลำไย บอกกันลูก คนไหนสนใจลำไย สั่งซื้อได้นะครับ โอ้ มาเลย
ทำไมน้องโฮมเด็ดมา
อ่ะ
ตาต้า ทำไมน้องโฮมเอาอะไร
เอาลงมา อ่ะ เอา ปอแล้ว เอา ปล่อยปิดคลิปแล้ว เอาลูก อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ สนใจครับ รับรองว่าลำแน่นอนครับ อีกบ่กี่เดือนได้กินแน่นอนครับ โอเคครับ สวัสดีครับ